สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้พี่ฟ้าอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ตอนนี้พี่ฟ้ากำลังนั่งเครื่องบินไปประเทศจีนนะครับผมไปจังหวัดกวางโจว มีใครพอจะเดาได้ไหมครับว่าพี่ฟ้าไปประเทศจีนครั้งนี้จะไปทำอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามไปพร้อมกับพี่ฟ้าเลยนะครับผม ไปกันเลยทุกคน ไป มา ตอนนี้ก็ถึงที่ประเทศจีนแล้วนะครับผม เพื่อนพี่ฟ้าเช่ารถไว้ให้2คันนะครับ พร้อมออกเดินทางกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลย ไป ตั้งแต่อยู่ไทยมายันนี่นะครับ พี่ฟ้ายังไม่ได้รับประทานอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปหาอะไรกินกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูตลาดซีฟู้ดกันนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ทุกคนไป โอ้โห ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ว่าของทะเลที่เนี่ยสดใหม่ แล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ พอเราเลือกซื้ออาหารทะเลเสร็จแล้วก็จะมีเชฟทำให้นะครับ เดี๋ยวเราไปรอทานข้างบนกันเลยดีกว่าครับทุกคน และตอนนี้เราก็มาถึงห้องที่เราจองไว้แล้วนะครับผมเราก็เข้าไปเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรารับประทานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยครับ บอกเลยว่าตอนนี้พี่ฟ้าอิ่มแทบจะเดินไม่ไหวแล้วทุกคนมีใครหามพี่ฟ้าไปได้ไหมครับ และหลังจากนี้พี่ฟ้าขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกเดินทางกันต่อครับ มาครับเช้าวันที่2ตอนนี้เราออกเดินทางกำลังไปโรงงานก๊อกน้ำนะทุกคน มาดูกันหน่อยซิว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหมครับทุกคนเผื่อจะเอาไปต่อยอดได้นะครับ โรงงานที่พี่ฟ้ากำลังจะเข้าไปเนี่ยคือโรงงานก๊อกน้ำที่ใหญ่มากนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรแปลกตาแปลกใจหรือน่าสนใจไหมครับไปพี่ฟ้าบอกเลยว่าโรงงานก๊อกน้ำที่เนี่ยวัสดุดีมากราคาไม่แพงนะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ ทุกคนลองดูนะ ว่าเนื้องานนี่ดีมากเลยครับ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะพาไปเดินดูรอบๆกันนะครับ ก็หลังจากที่เดินทั่วแล้วก็เรามาหาอะไรทานกันก่อนเลยดีกว่าอาหารเช้าในวันนี้จะกินอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากที่ไปดูงานโรงงานก๊อกน้ำมาพี่ฟ้าคอแห้งมากขอประเดิมด้วยน้ำเก๊กฮวยก่อนเลยนะครับ ระหว่างที่อาหารกำลังจะมานะครับผม
กันไป หมดแก้ว
หมดแก้วเหรอ หมดก็หมดสิ
ไอตัวพี่ฟ้าก็ไม่ชอบให้ใครมาท้าด้วยเขาขอให้หมดแก้วพี่ฟ้าก็จัดให้นะครับผม แค่นี้ไม่ขนามือพี่ฟ้าหรอกหลังจากเราดื่มกันพอหอมปากหอมคอเรามาต่อด้วยอาหารกันเลยดีกว่าเพราะวันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะครับผม เมนูที่นี่บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูนะแล้วก็ราคาเป็นกันเองมากนะครับของสดใหม่ทุกชิ้นทุกเมนูนะฮะเดี๋ยวพี่ฟ้าขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวตามพี่ฟ้าไปดูกันเลยนะครับทุกคน หลังจากเรารับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปกันที่โรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะใหญ่แค่ไหนนะฮะ และตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในโรงงานผลิตไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าใหญ่สมคำล่ำลือนะครับไม่ได้โม้แน่นอนนะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆกันดีกว่าว่าจะใหญ่ขนาดไหน หลังจากดูงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะพาไปช็อปที่ตลาดของทะเลนะครับซื้อไว้เพื่อเตรียมตัวไปทำอาหารกินกันในมื้อต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างสำหรับมื้อนี้ และตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบช็อปกันเลยดีกว่าครับผมเพราะว่าเราต้องเอาอาหารทะเลที่เราซื้อกันในวันนี้ไปทำกันต่ออีกนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวพี่ฟ้าจะให้เพื่อนๆลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าพี่ฟ้าจะซื้ออะไรไปทำอาหารในค่ำคืนนี้กันบ้างทุกคน เดี๋ยวเราซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องออกเดินทางรีบกลับไปโรงแรมนะครับเพื่อไปทำอาหารกินกันต่อเลยนะครับทุกคนไปเพื่อนๆครับสงสัยพี่ฟ้าจะไม่ได้กลับโรงแรมแล้วเพราะแวะร้านนั่งชิลนะครับผมพี่ฟ้าก็บอกเพื่อนว่ากินแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับสรุปภาพตัดนะครับของซีฟู้ดที่ซื้อมาสรุปไม่ได้ทำกินกันนะครับผมทุกคนไปเจอกัน EP หน้าครับ